โอเคครับ
นี่คุณมาดูมูลค่าผมได้
เพิ่งจะทุ่มเดียวเอง
ไปขับไหนครับ
เพราะว่าตรงนี้มันสิทธิส่วนบุคคลครับเราไม่ซีเรียสอะไร
อ่า
ไม่
อยู่แล้ว
พีทีผมก็ยังเก็บไว้จะแมงเล่นแมงหวี่อีกคันหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลสำหรับผมแล้วเป็นเรื่องธรรมดามากจริงๆนะสำหรับผม
เพราะว่าไอ้คันนี้มันคันนี้มันลุยไม่ได้
อ๋อเราไว้ลุยเลย
ส่วนตัวผมเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้ว
เออ
หมายถึงว่าก็ยังเอาไว้อยู่
เพราะจริงๆแล้วประเด็นใหญ่
เอาไว้
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่
คันนี้เขาเก็บ
โอเค
ที่ขับครับ
ไว้ใช้
ไม่มีปัญหาครับก็เอาไว้สำหรับมาขับอย่างเดียวเลย
ประเด็นใหญ่มัน
ใช่
ไม่ต้องขับไปไหนเลยนะครับ
เพราะว่า
ครับผม
คุณเนตรบอกว่าอะไรในรถผมที่มันถึงสามร้อยบ้าง
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลย
ใครใครเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้งอนกันหมด
นี่เลยพี่น้อง
กำนี้
เดี๋ยวเดียวเลยแล้วเปิดโชว์ว่าใครมีอะไร
ใช่งัดมาโชว์เลยครับ
งัดมาโชว์
เฮ้ยโชว์
เราโชว์ไปหมดแล้ว
ถ้ากล่องเล็กๆครับเป็นบัตรอา
น้ำพดน้ำพดบอกงัดมาโชว์
งัดมาโชว์เลย
บอบนวดทำไงน่ะ ถ้ากล่องเล็กๆเป็นบัตรอาบอบนวดทำไง
อันเนี้ย อันเนี้ยของคุณเนตร
ก็ดีสิครับ
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยว
ไม่รู้แล้ว
อันเนี้ยหนักโคตรโคตร
อันนั้นแน่นอนครับ
โม
ลุมโอ้
ไม่จากเต้าก็จากกองแล้วครับนั่นน่ะ
ใช่แล้ว อันนี้ก้นกระป๋องไอ้นี่เป็นกล่องสติ๊กเกอร์ครับ
ต้องขออนุญาตนิดนึงครับผมก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเป็นรอย
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
เพราะอันนี้ไม่ถึงแน่นอนครับราคาไม่ถึงแน่นอน
ตอนนี้เรามา สิบแปดคันนะแปดแล้วเหรอ แต่ทีนี้ว่าไอ้ของขวัญของใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวน้าแพทปานติดเบอร์ให้หน่อย
ต้องมันต้องมันต้องติดเบอร์ใช่ไหม
มาแล้ว
ติดเบอร์ให้หน่อย
เหลือที่เดียว
ตรงนี้คงจะไปทางนู้นดีกว่ามั้งตรงนี้ขอโล่งๆหน่อย
ไม่งั้นมันจะมันจะยืนกัน
หรือไม่ก็ตรงนู้นเลยมุมนู้นเลยก็ได้
นู้นเลยครับ
แต่ว่าตรงนี้ขอขอพื้นที่หน่อยแล้วกัน ไม่งั้นไม่มีที่เดิน
เดี๋ยวใกล้แล้วครับซิลซีวิกใกล้ต้องเลื่อนออกแล้วนะฮะซีวิกใกล้แล้วนะฮะ
ที่ต้องเลื่อนออกแล้วนะ
อ๋อคุณเล่นครับคุณเล่น
แตกต่างยังไงไม่รู้
ต้องหันหน้าออกครับ
ไม่ใช่ฮะสติ๊กเกอร์อยู่ข้างในครับผม
มันยกออกแล้วเป็นยังอยู่
ดีแล้วแหละเขาไม่เห็นหน้าเขาจำไม่ได้ว่ายี่ห้อไหน
ก็ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ทิปแจกฟรี ที่ระลึกส่วนตัวนี้ก็คือเป็นสติ๊กเกอร์เพื่อติดของขวัญ แล้ว
ไม่ต้องลอง test เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราก็จะ
น่าจะแท้
เอารถนาโลไปลอย
เฮ้ยตัวซ่อนหน่อยไม่มีห่อ
ก็ไหนช่วยกันหน่อยอ่านี่ต้องจำไว้งี้ไม่งั้นมาไม่ถูกอ่าน้องต้นมาแล้วโอ้
อ่าน้องต้นน้องต้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว
ครับ
มาเลยครับผม
สุดยอดจริงๆยอดจริง
Happy New Year เบียร์หลังรถพี่เลย
เบอร์สี่ให้ครับเบอร์สี่
เดี๋ยวนะครับเบอร์สี่ เดี๋ยวนะคุณพีคุณพศครับ
คุณน่ารักนั่นแหละเล็กที่สุดเลย
คุณพศโอ้โหเมกะไฟ
ไปได้หนักมาก
ครับ
โอเคเดี๋ยวนะครับผม
เล็กแต่คุณภาพครับผม
เบอร์ห้า
ตีก่อนครับของผมนี่ขอเป็นเบอร์สุดท้ายแล้วกัน
เบอร์ห้าครับเบอร์ห้า
เบอร์ห้าบ้าเออ
คุณเอ๋ไม่มาคุณเอ๋ตัดไปเลยต่อไปคุณเอ๋ไปแล้วไง นี่ใครวะ
อ๋อใช่ ลายมือตัวเองอ่านไม่ออกเลยนะครับตอนนี้
นี่ใครวะเนี่ยเดี๋ยว เออผมอ่านไม่ออกจริงเดี๋ยว
ต่อจากน้าเอ๋เหรอ
มาไม่ทันแล้วว่าเมื่อกี้ผมอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่น้าแมว ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต่อจากน้าเอ๋
คุณอะไรวะเนี่ย
อ๋อที่กลับก่อนเปล่า
ไม่คุณเอ๋เนี่ยเขากลับไปแล้วฮะเดี๋ยวนะเอ๊ะคุณนี่ใครวะ
ของป้าตาลที่มานะผมเข้าไปใน
ปาตานี่นี่เขียนอยู่นี่ฮะอันนี้ใครเดี๋ยวนั้นมีคนมีใครบ้างเดี๋ยว
เอามีอีกหนึ่งเหรอ
มีใครเอ่ย
คนที่มาคนที่ห้า
ไปแล้ว
มาคนที่ห้าต่อจากพจน์อะใคร
โอ้โหมันต้องกอกล้องดูอะไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมีใครเดี๋ยว มันยังอยู่อยู่นะรถยังอยู่อยู่
ใช่เพราะว่าพจน์มาคนที่สี่เอ๊ะ
โจก็มา
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
โจโจมีอยู่ฮะอันนี้ใครเนี่ย
ไหน
ทำไมผมอ่านไม่ออกวะ คุณแพท คุณแพทโอ้
อ๋อนะแพทนะแพท
เป็นผมที่ผมเครื่องตายเลยเอาจริง
ไม่ใช่
จริง
เนี่ยเขาเรียกว่านอกสายตาครับ
ไม่ใช่
เป็นผมที่ผมเครื่องตัดใจเลยอะ
โอ้
เบอร์หกเบอร์หก
คุณแพทเบอร์ห้าครับเบอร์หกป่ายุ่นครับป่ายุ่นประตานตัวไหน
นี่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 
อ่าเบอร์หกอ่ามาตามลำดับ
ขึ้นบนเลยกล่องเล็ก
โอเคต่อไปคุณโจครับ คุณโจ
คุณโจ
นี่เลยครับพวงมาลัย
คุณโจพวงมาลัยครับโอ้โห
ๆมาเป็นพวง
สุดยอด กล้วยมากนี่ใครมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไม่อุ้มไม่อุ้ม
อันนี้นทรนทร
นทร
ทอทงรอเรือนะครับอย่าเขียนทอทหารออ่างนอนหนูเหมือนผมนะครับ ทอทงรอเรือครับ
เคยแล้วมีประวัติ
กี่โมงนวัด
ของผมทุ่มหนึ่งกับอีกยี่สิบเจ็ดนาทีกับอีกยี่สิบวินาทีครับผม
อ่าเบอร์แปด
โทรศัพท์ใครเอ่ย
เบอร์แปดนะโจไปแล้วนะ
เบอร์แปดอันไหนครับเบอร์แปด
นาเนต นาเนตมีไหม
เออว่าไง
ของขวัญ
นั่นไงนั่นไง
กำลังจะ
ในของขวัญนาเนตอ่าออโต้
โต้
นาเนตติดอะไรครับ
ไม่ได้กินกำลังจับสลากอยู่
เบอร์แปดครับผม
เออ
นาเนต
นานแล้วนานแล้วโอเคนะ
ไปเลย
กำลังถ่ายวิดีโออยู่
ไม่แกะ
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้า
ยอดสิบเก้าแล้วครับผม ครบแน่ต่อไปของ ของนักคาวบอยครับ
นักคาวบอย
นักคาวบอยนะเนตคาวบอยของขวัญมีไหม หรือว่าเขา
นาเนตนี่ครับนาเนตอันนี้
นาเนตคาวบอยนะ
อยากจับได้อันเนี้ยกำลังหิว
เอาเลยเอาเลยครับ
เนี่ยนาเนต
เดี๋ยว
ของนาเนต
ของฮะ
ติดไปแล้วเบอร์
นาเนตคนไหนครับ
นาเนตคาวบอย
อ๋อคนนั้นไม่ใช่
ของเน่ด้วยเปล่า
เบอร์เก้า
ของเนตของเนตมีมีของขวัญมาป่ะฮะ อยู่ไหน
อยู่ไหนครับผมอยู่ในรถอ่ะสติ๊กเกอร์ไปแปะรถเลยครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังติดเบอร์
แปะรถเลยใช่ไหม
เรากำลังติดเบอร์อยู่นะโลครับผมเบอร์ที่จะม้วนนะม้วนด้วย
ตอนนี้สี่สี่ร้อยกว่าเบอร์ครับเบอร์พอไหมครับผม
ผมเข้าใจครับว่าสี่ร้อยกว่าเบอร์
สิบเก้าเลขสวยมาก
มามามาช่วยผมต้อง
นาทอนไหน
เดี๋ยวผมเบอร์อะไรวะเนี่ย
กำลังจอด
ใช่ไหม
นาทรกำลังจอด
โอเคนาทอนโอเคจอดตรงนั้น
นะคุณศึกครับนะคุณศึก
โอ้นี่มูลมูลค่าเกินครับมูลค่าเกินเอากลับครับ
บอยนะคบอยเบอร์เดี๋ยวนะผมจดกัน
ร้อย
โรเบโอ
โอ้รุ่นสีสีมาด้าบีทีห้าสิบนี้แน่นอนครับผม
สอง
แน่นอนครับ
สาม
รุ่นนี้รุ่นนี้เป็นรอยแน่นอนครับ
พูดผิด
ไม่เป็นรอยเนี่ย
อ่าคุณแพ้
โอ้โห
มาแล้วครับ
เอาน้ำแข็งหนึ่งถัง
อันนี้อันนี้ผ้าห่มผ้าห่มแน่นอนผ้าห่ม
ของนะคบอยเบอร์เก้า
คาวบอยเบอร์เก้า
ต่อไปเบอร์สี่ของนักคุณศึกครับ
นะคุณศึกอันไหนครับ
คุณศึก นักคุณศึกเบอร์สิบครับ
เบอร์สิบอันไหนเบอร์สิบ
นะคุณศึกยังไม่มาเลย
ครับติดเลยครับ
ถอดพวงมาเลยนะ
นะคุณศึกคนไหนครับ
ไม่รู้มี
อ๋อนะคุณศึกนะซันนะซัน
เบาะนี่ไงผมเปลี่ยนเอาเบาะนี่ไงซื้อถอดเบาะไปจับ
ไปเบอร์สิบนะเบอร์สิบเอ็ดครับ น้าเพย์บอย
เบอร์สิบติดยังครับ
สิบแล้ว
น้าเพย์บอย
อ่าเบอร์สิบเอ้ย
น้าเพย์บอย
แสดงตัวครับผมน้าเพย์บอย
เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ด
น้าเพย์บอยใครนะ
ไม่แสดงตัวจะมีการทุบรถแล้วนะครับ
น่ารักเหรอ
น้าเพย์บอย
น้าเพย์บอยเนี่ยรักใช่ป่ะ
ไม่ใช่นะวันรถสีขาว
น้าเพย์บอยใครวะ
น้าแมนน้าแมน น้าแมนน้าแมน
เดี๋ยวนะนวัน
น้าแมน
น้าแมนน้าแมนครับ
อ๋อน้าแมนโว้ย
น้าแมนน้าเพย์บอยใช่ไหมครับ
โอ้ย
ใช่หรือเปล่าจะใช่หรือเปล่าฮะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่น้าเพย์บอยครับ
ไม่ใช่ไหม
สติกเกอร์มีแปะเพย์บอยป่ะครับ
น้าแมนใช่ไหม
อ๋อมีมีแต่พอดีป้าป้าเขาบอก
น้าแมนเนี่ยอ่าเบอร์น้าแมนนะครับเบอร์สิบเอ็ดครับผม
โอ้โหแน่นอนครับ
เบอร์สิบสอง
เดี๋ยวนะครับน้าแมนก่อน
อันนี้เมาแน่นอนครับขวดนี้
แมนครับ โอเคต่อไปเบอร์สองนวันครับ
นวัน
ของนวัน นวันเบอร์ไหนครับผม
นวันรู้สึกของขวัญมีไหมครับ
ของขวัญมีไหมครับ
เอ๊ะแล้วเบอร์สิบสามไปไหนมี
ไม่เป็นไรครับเล็กใหญ่ไม่สนครับสนแต่ว่าต้องติดมือครับตอนนี้
สักครู่ครับ
ครับผม
สักครู่ครับ
อ่านวันเบอร์สิบสองครับ
อ๋อวันนทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้
คลิปใหม่
อันนี้นทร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 ครับมาช้าเขาจะปรับยี่สิบบาทนะเขาปรับกันยี่สิบ
โอเคนะตอน เมมไว้แล้วครับโอ้นะตอน มาช้าปรับยี่สิบบาท
ผมให้ยี่สิบห้า
เขียนใบสั่งกันดีกว่าโอเควางเลยครับวางเลยครับวางตรงนี้เลย
วางเลยครับไม่ต้องกลัวสีถลอกฮะรุ่นนี้สุดยอด
ครับ อ่าโอเคนะตอนสิบสองใช่ไหมต่อไปผมข้ามหมายเลขสิบสามเผื่อคนถือผมเอาหมายเลขสิบสี่เลยครับ
สองใคร
สิบสองของนวันครับนวันมายัง
นวันไปซื้ออยู่ครับ
นวันไปซื้ออยู่ข้ามก่อนครับต่อไปเป็นเบอร์สิบสี่ไปเลยครับ เบอร์สิบสี่เป็นน้า น้ารักครับของน้ารัก
นารักไปซื้ออยู่ครับ
น้ารักไปซื้ออยู่ข้ามไปเบอร์สิบสี่
น่ารักหนีกลับบ้านไปแล้ว
ต่อไปเบอร์สิบห้ากอวีโก้ครับ
เสาโลตัส
กวีโก้
กอวีโก้ตัวไหน
กวีโก้หมาใส่กล่องอยู่ครับ ยังไม่เสร็จแพ็คอยู่ฮะ
ยิงว่า กอวีโก้
แพ็คอยู่แพ็คอยู่
ได้พื้นที่บิ๊กซีหนึ่งตารางเมตร
ฮัลโหล เบอร์สิบสามไม่มีนะ
อ่าออกไปแล้วออกไปแล้ว
สิบสามไม่มีครับ
ครับเออสิบสามเผื่อบางคนติ
หาพีเตอร์นะครับไม่อยู่ไปหาสาวเสื้อแดงครับ
กอวีโก้อยู่ไหนเนี่ย
หาสาวเสื้อแดง
ไปที่รถ
ทำไมทำไมมันอยู่
นักกอล์ฟของขวัญ
นั่นไงหิ้วมาแล้ว
นักกอล์ฟของขวัญ
หมา
หมาจริงๆของขวัญนักกอล์ฟอยู่ไหน กล่องสีอะไรอ่ะสีอะไร
เอานะครับ สีดำอ่ะ
สีชมพู
อ่าโอเค
ไม่เหมาะกับตัวเลยฮะ
และหมาหนึ่งตัวไปเลี้ยงเองแถมอาหารด้วย
เดี๋ยวนะสอง
แถมแถมผมด้วยแถม
เป็นอีกเป็น
อ้าวมาแล้วครับของนวันมาแล้วของนวันโบหลุดครับโบหลุดครับ
ผมด้วยแถมอาหารด้วย
อ่าของนวันเบอร์เบอร์สิบสองครับ
อันนี้เป็นอ่าเป็นสารอาหารใช่ไหมฮะเอา
นวันเบอร์สอง
สารอาหารครับสารอาหารของรถครับ
ไว้ดื่ม มันคืออะไรครับเนี่ย
ยอด
ช่วยช่วยอธิบายหน่อยครับมันคืออะไรครับ
เดี๋ยวรับไปวางมุม
ล้างรถ
โอเคเบอร์สิบสองนวันนะรักเบอร์สิบสี่นะสิบสามผมข้ามไปไง
อันนี้น้ำยาล้างรถ แชมพูล้างรถนะครับ เอาไว้เติม
เผื่อบางคนก็ถือ
สิบสี่ของใครครับสิบสี่
ถังน้ำมันได้ เบอร์สิบสี่
ต่อไปเบอร์สิบห้า
อ๋อหล่นครับหล่นครับหล่นครับอันนี้หล่นแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
สิบห้าสิบ
ไป
หล่นลงพื้นไม่เป็นไรครับอย่าหล่นลงรถ
ห้า
เบอร์สิบห้ากอล์ฟปิโก้ครับ อันไหนเอ่ย
ไม่ใช่
สีชมพูสีชมพูแปะไปแล้ว
โอ้โห
เลิกงานไป
อ๋อ
อ๋อ
บ้าน
สิบห้าใช่ไหม
เป็นยางอะไรอยากได้ไปถอดเอง
ต่อไปสิบหกนะสู่ครับสู่เมธา
นะสุนู่นเลยครับนมจากเต้าครับผม
อาพจน์
นะครับ
แต่หน่อย
โอเคสู่เมธา เดี๋ยวนะสิบห้าสิบหกสิบหกสิบเจ็ดนะครับณธรครับเมื่อ
สิบเจ็ด
นทร
กี้ ล่าสุดเลยครับของณธร
ล่าสุดสายสุดเลยครับ
โอเค
ไปไหนแล้วครับ
ไม่ได้ไปงาน
หมดยังครับหมดยัง